ปล่อยวางกรรมธรรมก็คือปล่อยวางพฤติกรรมที่มันเนื่องด้วยธรรมเพราะว่า กรรมนี่มันจะเกิดพร้อมทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตบ้าง เราก็ปล่อยวางธรรมก็คือ ความรู้สึก นึกคิดจิตใจเราจะได้ไม่เร่าร้อนใจจะได้ไม่ร้อนความรู้สึกจะได้ไม่สับสนความคิดจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน อารมณ์จะได้ไม่ <coughs> กระเจิง แต่เพราะคนเราไม่ได้ปล่อยวางกรรมธรรม ไปยึดกรรมที่เป็นธรรมขึ้นมามันก็เลยใจเขาจะร้อนเพราะว่ากรรมมันตามมาทันนะกรรมคนเรานี่เยอะมากไม่ว่ากรรมหนักกรรมเบากรรม เจตนาไม่เจตนากรรม ทั่วๆไปสารพัดกรรมนะ กรรมมันเยอะจนเราต้องปล่อยวางถ้าไม่ปล่อยวางมันเราจะสู้แรงแห่งกรรมไม่ได้ สู้ไม่ได้แล้วธรรมที่เรายึดไว้มันก็จะขาดเช่นถ้ามีศีลศีลก็ขาดมีสมาธิสมาธิ ก็จะเสียมีปัญญาปัญญาก็จะฟุ้งซ่านมีสติสติก็ขาด เราเลยปล่อยวางนะปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้ว เรียกว่าสติสงบนะสติสงบ ปัญญาก็สงบสมาธิก็สงบ ทำไมอย่างนั้นสมาธิมันไม่สงบสมาธิมัน วิตกวิจารปิติสุขเอกัคตาอุเบกขามันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันจะเลื่อนปัญญาก็เหมือนกันละมันจะ อนิจจังบ้างทุกขังอนัตตาบ้างมันก็จะฟุ้งซ่านมันไม่สงบเพราะปัญญาไม่สงบสมาธิไม่สงบ แล้วก็สติก็จะไม่สงบสติมันก็จะระลึกไปเรื่อยระลึกไปในกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมเขากรรมเรากลัวกังวล สติก็จะขาดก็จะแตก ก็เลยปล่อยวางกรรมสติกรรมธรรม ถ้าเป็นเรื่องของจิตนะคนที่ชอบดูจิตนี่ต้องปล่อยวางกรรมจิตนะปล่อยวางกรรมจิต เมื่อเราปล่อยวางกรรมจิตได้เนี่ยเราก็จะ ไม่ฟุ้งซ่านกับจิตเพราะว่าการปฏิบัติจิตเนี่ยเป็นการ เอากรรมไปใส่จิต นะก็เลยปล่อยวางกรรมจิต นะจิตมีราคะไม่มีราคะโทสะไม่มีโทสะโมหะไม่มีโมหะเนี่ยโลภะไม่โลภะสงบฟุ้งซ่านหลุดไม่หลุดเนี่ย เราก็ ปล่อยวางกรรมจิตด้วย นะปล่อยวางกรรมเวทนาเวทนาก็คือความสุขความทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆเนี่ยปล่อยวางกรรมเวทนาด้วยถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเฉยแล้วก็เอากรรมเฉยเนี่ยไปอยู่ที่จิตอีกอยู่ที่เวทนาอีก เอากรรมไปอยู่ที่สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างบางคนว่าเฉยแล้วดีแล้วจริงไม่ใช่กรรมก็ยังอยู่กับความเฉยๆก็ต้องปล่อยวางอีกทีหนึ่ง ปล่อยวางกรรมเวทนา ปล่อยวางกรรมกายนะกายมันจะเป็นทุกข์โศกโรคภัยต่างๆเนี่ยต้องปล่อยวางถ้าไม่ปล่อยวางไปยึดติด เอากรรมไปยึดติดว่าทุกอย่างมันเนื่องด้วยกรรมหมดเลย ท่านจึงสอนเรื่องกรรมศาสนาพุทธเนี่ย ก็เลยปล่อยวาง ปล่อยวางหมดเลย ปล่อยวางกรรมกาย กายเวลาเราเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยให้ปล่อยวางอย่าไปยึดติดมันรักษาไปตามอาการแล้วก็ปล่อยวางด้วย ไม่ต้องไป กังวลว่ามันจะหายไม่หาย จะเป็นอะไรหรือไม่ทั้งตัวเราตัวเขา ปล่อยวางปล่อยวางแล้วเราทำไปตามหน้าที่แต่ให้ปล่อยวางไว้ก่อนคืออย่าให้มีกรรมเข้าไปซ้อนในกายอย่าให้มีกรรมเข้าไปซ้อนในเวทนา อย่าให้มีกรรมเข้าไปซ้อนในจิตอย่าให้มีกรรมเข้าไปซ้อนในธรรม เมื่อปล่อยวางแล้วหนึ่งกายจะไม่เล่าร้อนไม่กระสับกระส่าย เวทนาจะไม่ พรุ่งหมายความว่าเวทนาเนี่ยจะไม่ร้อนแรงจะไม่แรง สุขทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆก็จะไม่จริงจังกับมัน นะก็จะเป็นทำให้เราไม่ไปฝังกับความรู้สึก จิตนะจิตเราก็จะไม่ยึดติดจิตเพราะว่าจิตถ้าเรา รู้ว่ามันเป็นกรรมจิตเนี่ยเราก็ จิตมันจะมีราคะไม่มีราคะก็ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่ได้ไปยินดียินร้าย นะมันจะมีโทสะไม่มีโทสะมีเมตตาไม่มีเมตตาบางคนว่าไม่มี ราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะแล้วก็ดีใจก็พอใจก็นั่นแสดงว่ากรรมยังไป พอใจอยู่กับ จิตอยู่นะคอยดูจิตคอยละคอยระวังคอยเจริญรักษาอยู่ก็เรากรรมไปใส่จิตอยู่ก็เป็นการครอบงำครอบงำก็ทำให้จิตนั้น ในที่สุดแล้วก็จะ ร้อนนะจิตใจจะเป็นคนที่จิตใจร้อน นะไม่สามารถควบคุมจิตตัวเองได้ ก็ปล่อยวางกรรมจิตกรรมธรรมก็เหมือนกันทำสัมโพชฌงค์นี่แหละที่เราปฏิบัติกันเนี่ยปฏิบัติไปหมดแล้วถ้าเราเอากรรมไปใส่เดี๋ยวผลของกรรมที่เราไปเจริญสัมโพชฌงค์เนี่ย จะทำให้เราหลงคิดหลงพูดหลงทำนะทำไปทั่วคิดไปเรื่อยนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราก็เลยปล่อยวางนะปล่อยวางกรรมจิตด้วยกายเวทนาจิตธรรม เมื่อเราปล่อยวาง นะกรรมเหล่านี้ นะวิบากคือ เราก็จะปล่อยวางรู้ปล่อยวางเห็นปล่อยวางได้ยินปล่อยวางทราบได้ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบและกายกับเวทนาจิตธรรมก็สักว่า เหตุมาจากการที่เราปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางคือไม่ยึดติดเพราะมันยึดไม่ได้ไม่มีอะไรยึดอะไรเลยปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้ว หนึ่งเราจะดูที่ความรู้สึกเราไม่สับสน อารมณ์จะไม่ฟุ้งซ่านความคิดจะไม่วิตกกลัวกังวลอยู่ห่วง จิตใจจะไม่เล่าร้อน ผลที่ตามมาคือดีนี้เขาเรียกว่านิพพาน นิพพานมันตัดได้มันละได้มันคลายได้เป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวัน นะเราก็ทำไปทำแล้วมันก็คลายออกตลอดเมื่อมันคลายมันคลี่ผ่อนคลายดีแล้ว เราก็จะไม่ต้องดิ้นรนโดยการใช้สติ นะสติก็จะไม่ขาดไม่ต้องใช้สมาธิอะไร สบายๆ นะก็ไม่เสียสมาธิเพราะยิ่งใช้มันยิ่งเสียนะสมาธิเนี่ย ยิ่งเราใช้สมาธิไม่ว่าเราอ่านหนังสือเราทำงาน เราใช้ไปมากๆเนี่ยมันก็จะหมดถ้าไม่หมดก็จะมีคนมา รบกวนสมาธิทำให้เราเสียสมาธิคือไม่หมดก็เสียพูดง่ายๆนะแต่ถ้าเรา ปล่อยวางเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรจะหมดก็ได้ใช้คำว่าไม่อยู่แล้วไม่ว่าสมาธิไม่ว่าสติ นะไม่ว่าปัญญาก็ใช้คำว่าไม่อยู่แล้วหมด เราก็เลยปล่อยวางนะปล่อยวาง ความงงสงสัยมันจะหายไป นะปล่อยวางหมด ช่วงนี้เราก็ดูอาการเราอยู่ในอาการไหน นะกรรมไป ยึดติดอยู่กับกายหรือเวทนาหรือจิตหรือธรรม ถ้าเราหมกมุ่นกับกายก็เรื่องความสวยความงามหมกมุ่นกับเวทนาก็คือความสุขความทุกข์ใจเสียใจของตัวเองและคนอื่น ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับจิตนะก็คือหมายความว่าดูจิตอยู่จิต ต่างๆสภาวะจิตมันเปลี่ยนไปเราก็จะหลงได้ หรือสภาวะธรรมนะเราก็ปล่อยวางหมดเพราะสภาวะธรรมนี่เยอะมากเยอะจนแบบคนเราใช้ชีวิต ทั้งชีวิตหรือว่ากี่ภพกี่ชาติก็ดูไม่จบเพราะมัน อัปเกรดจิตมันพัฒนาไปเรื่อยเราก็เลยปล่อยวางนะปล่อยวาง ปล่อยวางกรรม ปล่อยวางกรรมธรรมกรรมจิตกรรมเวทนากรรมกายนี่ปล่อยวาง ถ้าเราไม่ปล่อยวางกรรมในกรรมตามทันเมื่อไหร่ยุ่ง นะเพราะว่ากรรมคนเรานี่เยอะมากเยอะมากจนถ้าไม่คิดเรื่องกรรมคำว่าไม่คิดคือปล่อยวางนั่นแหละ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยวางกรรมทำได้ปล่อยวางกรรมเวทนากรรมวางจิตได้ก็ปล่อยวางเรื่องฌานเรื่องญาณเรื่องโลกได้ด้วย เรื่องโลกก็คือเรื่องของกายเรื่องของฌานก็คือเรื่องของจิตนะเรื่องของญาณก็คือเรื่องของธรรมนี่แหละ เมื่อเราปล่อยวางได้ก็เหมือนกับว่าไม่ยึดติด แต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางกรรมเนี่ยตัวกรรมเป็นตัวเชื่อมเป็นสะพานเป็นสื่อ ต้องปล่อยตัวแรกเลยแต่ก็เราพยายามจะทำกรรมดีละกรรมชั่วแต่กรรมดีเราทำอยู่แต่เราก็ปล่อยวางด้วยกรรมไม่ดีเราก็ไม่ทำเราก็ปล่อยวางด้วยแต่เมื่อใดเราต้องทำหรือว่าเราก็ต้องปล่อยวางปล่อยวางคือปล่อยวางตลอดเวลาเหมือนเราต้องทำงานเรา สะอาดเราสกปรกเนี่ยเราทำงานเหงื่อใครออกเนี่ยเราก็ต้องทำเหงื่อใครไม่ต้องออกแต่เราก็ต้องชำระล้าง เราก็เหมือนกันเราเจอกรรมเนี่ยบางทีกรรมเราไม่มีแต่ว่ากรรมคนอื่นรอบข้างเราเนี่ยมาเนื่องกับเราเราก็ต้องปล่อยวางภายในเอา ปล่อยวางภายในไม่ยึดติดนะคือไม่ได้คิดอะไรอ่ะนะเหมือนคนเราที่ไม่คิดอะไรกัน ความรู้สึกอารมณ์จิตใจก็จะไม่สับสนไม่ฟุ้งซ่านกับพฤติกรรมผู้อื่น นะไม่ว่ามายาไม่ว่าสมมติไม่ว่าความจริง เราก็ปล่อยวางได้ปล่อยวาง ไม่ติดใจไม่ติดอารมณ์ไม่ติดความรู้สึกไม่ติดความคิด พอเราปล่อยวางธรรมปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาปล่อยวางจิตนี่แหละ เมื่อปล่อยวางแล้วมันก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่า ภายในมันไม่ได้ฟุ้งซ่านไม่ได้เครียดไม่ได้วิตกไม่กังวลไม่ห่วงอะไร เวลามันจะเครียดจะวิตกจะร่าร้อนจะวุ่นวายสับสนมันก็ดับได้ มันดับได้มันคลายได้มันสลัดทัน ไม่อย่างมันสลัดไม่ออกความรู้สึกที่มันสับสนจิตใจที่มันค้างคาความคิดที่มันกลัว มันสลัดไม่ออกที่สลัดไม่ออกเพราะเราไม่รู้วิธีออกอะวิธีออกก็คือปล่อยวาง จิตปล่อยวางธรรมปล่อยวางกายปล่อยวางนะก็ดูตัวไหนที่ว่าเราไปติดอยู่แล้วก็ปล่อยไว้ตัวนั้นเช่นถ้าเรากลัวเรารู้สึกแปลกๆรู้สึกไม่รู้เป็นอะไรไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องปล่อยวางธรรมแล้วเพราะเราไปยึดติดยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเราสูญเสียเรา ผิดหวังเราพลัดพราก มันมีเราอยู่ก็เลยปล่อยวางธรรมธรรมนี่เป็นรวมก็เป็นการปล่อยวางทั้งหมดเลยปล่อยวางไม่ว่ายึดติดอะไรก็ถ้าจะเอาแบบอัตโนมัติก็คือปล่อยวางกรรมธรรม ปล่อยวางกรรมธรรมเพราะว่าการปล่อยวางกรรมมันก็ปล่อยวางเวทนาปล่อยวางจิตปล่อยวางกายด้วยนะปล่อยวางธรรมกรรมธรรม กรรมธรรมธรรมะนี่แหละปล่อยวางกรรมธรรมกรรมคือสังขารกรรมธรรมก็คือธาตุปล่อยวางธาตุเป็นสังขารก็ระงับธาตุก็สักว่าธาตุมันจะลงเป๊ะหมดเลยถ้าเราภาวนาถูกนะมันจะลงล็อกธรรมหมดเลยถ้าเราภาวนาผิดมันจะค้านกัน เพื่อค้านกันแล้วจะ มีความรู้สึกค้างอยู่อารมณ์ค้างความคิดค้าง มันค้างแต่ถ้าภาวนาถูกมันจะคลายหมดเลยความรู้สึกคลายอารมณ์คลายความคิดคลาย จิตใจมันคลายมันผ่อนคลายหมดนะก็ให้ปล่อยวางทำดีๆนะ